พี่มิน พี่รู้ไหมตั้งแต่ทำโมเดลมาผมชอบบ้านหลังนี้สุดเลย
ก็แน่อยู่แล้ว ก็บ้านเนี้ยกูออกแบบตามที่มึงชอบไง บ้านของเรา
พี่หมายความว่าไงอะ
ที่มึงเคยขอให้กูเปิดใจอ่ะ กูได้คำตอบแล้วนะ ผู้กอง ผู้กอง
ฮะ
ก็ที่มึงถามกูไงกูได้คำตอบแล้วนะประตูแม่งใหญ่ไป
อ๋อประตูใหญ่ไปพี่
เออ
ทำใหม่มา
อ่ะ ผู้กอง ทำไมมึงถึงเข้าถาปัดอ่ะ
มีแรงจูงใจมั้งพี่ พี่มิน ถ้าทำโมเดลเสร็จแล้วอะ
พี่มิน สนามว่างแล้วพี่
เอ้าเฮ้ยเอาดิไปไปกัน
ไปเถอะ
เอ้ยกูฝากมึงทำต่อนะเว้ยเดี๋ยวกูไม่น่ากลับมาแล้วแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวดิพี่
เออถ้ามึงทำเสร็จแล้วฝากเอาไปเก็บที่ช็อปกูด้วยนะนี่กระดาษทราย
ไปพี่
ได้เอ้ย
ไหนแม่งจะรู้สักที
เฮ้ยพาว เพลงที่มึงชอบฟังอ่ะ กูแกะคอร์ดเพลงได้แล้วนะเว้ย
จริงเหรอ
จริงดิ เดี๋ยวไว้ว่างๆก็จะได้ฟัง
เออจะรอฟัง
ไงมึง มาซะดึกเชียว มาทำอะไรดึกแล้ว
ก็ มายืมกีตาร์พี่อ่ะ
มึงเนี่ยนะยืมกีตาร์ เอาไปทำอะไรวะ
ก็จะเอาไป อัดคลิปร้องเพลงไงพี่
เอออ่ะ อาจจะจีบใครวะ
เปล่าจีบเจอมาเลย
อืม
อัดคลิป
เจ๊
จริงก็ผมก็อัดเก็บไว้เฉยๆอ่ะ
นี่กูพี่มึงนะมึงเล่าได้นะ
อืม ไม่มี อัดเฉยๆผมว่าจะแต่งเพลงด้วยอะพี่
เหรอ
อืม
นอกจากจะอัดคลิปยังจะแต่งเพลงด้วยล่ะ แต่งเพลงอะไรวะ
เพลงเกี่ยวกับ คนที่เราทำดีให้ตายอ่ะ สุดท้ายแม่งก็เป็นได้แค่พี่น้องอ่ะ
พูดถึงเพลงใช่ไหม
เออไงพี่ พี่ขับอะไรเนี่ย
หน้ามึงอินมากมึงรู้ตัวปะเนี่ย
ยินอะไรล่ะ
กูว่าถ้ามึงเปิดขนาดนี้แล้วมึงไปเปิดเหล้าดีกว่าเปิดเหล้าแดกกูอะ
ไม่เอาอ่ะจบ รีบกลับไปแต่งเพลงดีกว่า ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
งบชมรมมาดิ นี่กูประธานนะ
อือหือ พี่ไทน์พี่
ซ้อมกีตาร์อยู่ชมรมอะ แม่งบอกว่าซ้อมที่นี่แล้วไม่มีสมาธิ
นี่มันก็ดึกแล้วนะพี่ยังซ้อมอีกเหรอ
ติดอกติดใจไปแล้ว ก็เพลอรักเธอไม่รู้ตัว